ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ ก็มาเยี่ยมบ้านครับ มื้อนี้หลังจากที่ พาพี่น้องเยี่ยมชมต้นไม้ต่างๆที่รอบบริเวณบ้านแล้ว มื้อนี้ผมก็สิพามาชม บ้าน บ้านผมนี่ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายดอกครับ มีแต่ต้นไม้ อันนี้ก็ ต้นไม้ต้นพันธุ์สาดนะครับเอาเป็นต้นเลยนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆครับ อันนี้ก็แม่นต้นแดง ต้นแดงอันนี้ก็เป็นเสาอ่านะครับ เฮ็ดเอามาใส่นะครับ ส่วนมากสิให้พี่ให้น้องนะครับเอาแรงพี่น้องมา ก็ส่ำลงแขกล่ะครับลงแขก ลงแขกเฮ็ดนะครับ โต๊ะหมู่นี้ก็เป็นโต๊ะที่ว่าเป็นเศษไม้นะครับ เอามา ให้น้องนุ่งลูกหลานเพิ่นเฮ็ดให้นะครับอันนี้ก็มีแต่ ของเก่าทั้งนั้นครับ ที่เป็นบ้านไม้เก่านะครับไปขอซื้อเพิ่นมานะครับอันนี้ก็ มีโรงสีครับโรงสีน้อยนะครับ โรงสีน้อยไว้ถ้าสีข้าว นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้องเก็บไว้เครื่องซักผงซักผ้านะครับเก็บเครื่องมือการเกษตรแหน่ ครับเก็บของนะครับ อ่ามุมทางหลังมานี่ก็ <laughs> นี่ครับ เป็นครัวครับอืม เป็นครัวมีเตาถ่านนะครับ ปิ้งย่างแหน่นะครับ เบิ่งหลังคาผมนี่เฮ็ดง่ายๆครับพอกันแดดกันฝนครับเนี่ย เป็นสังกะสีเก่าครับเอามาเฮ็ดนะครับบ่ได้หยังยากนะครับ อ่าทางหลังบ้านก็เบิ่ง เฮ็ดเองนะครับทาเองสี นะครับ อันนี้ก็มาหลังบ้านครับ นี่แหละครับรอบเรือน เรือนผมมันสิมี <laughs> หลายสไตล์ครับหลายมุมนะครับ เออ อันนี้ก็เป็น แท็งก์น้ำครับเฮ็ดไว้นะครับ แท็งก์น้ำประปานะครับเฮ็ดประปาเองนะครับ ลงไปใส่ถังอะไร ถัง สองพัน ลิตรนะครับพอได้ใช้นะครับ มันสิมีหลาย มุมนะครับผม ส่วนมากสิเฮ็ดเองครับ อันนี้คือปั๊มน้ำนะครับอันนี้เฮ็ดเองครับ เนี่ยมุมข้างบ้านทางนี้นะครับ เอาหิน มาแปะเองครับติดเอง ให้มันลายครับ ไปทั่วทีปเฮ็ดไปทั่วเลย <laughs> แล้วแต่เจ้าของมักบ้านสวยด้วยมือเฮาครับ งามเพราะเฮาเฮ็ดหยังก็ได้นะครับมันก็บ่ได้ปราณีตอิหยังครับเอาหินกาบมาติดนะครับเฮ็ดง่ายๆมุมหน้าบ้านนะ จั่งซี้ ก็เป็นเนี่ย เป็นไม้ลายน้ำนะครับมันงามก็เห็นอยู่นำ ห้วยนำหนองหยังก็เอามานะครับมาเฮ็ดใส่เป็นวงกบเป็นหยังติดหินกาบ เฮ็ดแบบง่ายๆ พื้นหมู่นี้ก็เฮ็ดเป็นหินกาบครับ มันสิได้บรรยากาศนะครับ ไปเที่ยวไปหั้นไปนี่มาเห็นเก็บไอเดียจาก เราไปเที่ยวไปหยังก็เก็บ มาเฮ็ดบ้านเจ้าของครับให้มันน่าอยู่ครับ แต่ละมุมบ่คือกันครับเรือนผมครับ เออทางหน้าบ้านนะครับมีเปล เปลเรือนะครับ มาก็ได้พักผ่อนหย่อนใจยามนี้นะครับ แนวอยู่แนวกินเนี่ยภาพบริเวณกว้าง จั่งซี้ล่ะครับ มีลานพอมีหม้องให้ลูกน้อย นะครับ ลูกน้อยปั่นจักรยานเล่น มันก็วางท่อน้ำท่อหยัง อ่างแก้วมังกรต่างๆนะครับ อันนี้คือบรรยากาศ รอบรอบบ้าน แค่นี้แหละครับนะ พี่น้อง ชมแค่นี้นะครับ แล้วค่อยติดตามอีกทีนะครับ เฮ็ดไว้ถ้าใช้เจ้าของครับน้ำประปา โอเค ต้นไม้ต้นไหลของเรานะครับ มีน้ำอิหยังมันก็สิเจริญเติบโตนะครับ มันต้องการน้ำ ถ้ามีน้ำอิหยังก็งามไปหมด โอเคครับพี่น้อง แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ